กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสปอยหนังทุกท่านกันอีกแล้ว และก็เช่นเคยในวันนี้กระผม 2 Day สปอยหนัง ขอนำเสนอหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Occupant 2025 และเจ้าหนังเรื่องนี้มันจะลึกลับชวนน่าค้นหาขนาดไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกท่าน ให้เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เรื่องเริ่มต้นในบ้านหลังหนึ่งแถบชนบท นักธรณีวิทยาสาวชื่อแอบบี้กำลังอาศัยอยู่กับเบธพี่สาวของเธอ ทั้งสองเพิ่งสูญเสียผู้เป็นแม่ไป เลยพยายามที่จะประคับประคองจิตใจของกันและกัน แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อเบธถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวขั้นรุนแรง ไม่มีแพทย์คนไหนรับการรักษาได้ เพราะไม่มีทางที่พวกเขาจะช่วยเธอให้รอดได้เลย อย่างไรก็ตาม แอบบี้ปฏิเสธที่จะยอมแพ้ และได้รู้เรื่องของคลินิกในต่างประเทศ ที่รับการรักษาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง เพื่อหาเงินส่งเบธไปที่นั่น แอบบี้จึงตัดสินใจรับงานที่มีความเสี่ยงสูง หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เดินทางมาที่เทือกเขาคอเคซัสของจอร์เจีย ใกล้กับพรมแดนของรัสเซีย เธอได้รับการว่าจ้างจากบริษัทเอกชน บริษัทเหมืองแร่โลหะ ให้มาสำรวจหาแหล่งแร่ยูเรเนียม คุณพ่อของเธอไม่เห็นด้วยกับเจ้างานนี้ เพราะมองว่าแอบบี้น่าจะทำอาชีพที่ดีกว่านี้ได้ แต่เธอนั้นสิ้นหวังเกินกว่าจะสนใจเรื่องนี้ซะแล้ว และก็ขอเงินล่วงหน้าจากเจ้านาย แต่เจ้านายกลับบอกว่าจะให้ไม่ได้ ถ้าเธอยังหาอะไรไม่เจอสักอย่าง แอบบี้กับเพื่อนร่วมงานชื่อเซอร์เกย์จึงใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อค้นหาแร่ยูเรเนียม แต่พวกเขาก็ไม่ได้เจออะไรเลย และพวกเขาได้รับคำสั่งให้อยู่ในพื้นที่กำหนดไว้เท่านั้น แต่แอบบี้ตัดสินใจที่จะค้นหาต่อไปในป่า ตอนแรกเธอรู้สึกประหม่าเล็กน้อยกับเสียงแปลกๆที่อยู่ในป่า แต่ในที่สุดก็ใจเย็นลง เมื่อพบกับเจ้าก้อนหินสีดำหน้าตาแปลกประหลาด เมื่อกลับมาถึงฐาน แอบบี้ทำการทดสอบเจ้าหินก้อนนี้หลายอย่าง และพบว่ามันมีอุณหภูมิที่สูงมาก แต่เธอก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่า เจ้าหินก้อนนี้มันคืออะไรกันแน่ ความตื่นเต้นกับสิ่งที่ค้นพบนั้นต้องหยุดชะงักลง เมื่อคุณพ่อของเธอนั้นโทรมาและบอกว่าจะพาตัวของเบธพี่สาวกลับบ้าน เพื่อให้เธอได้จากไปอย่างสงบสุข ท่ามกลางผู้ที่เป็นที่รัก แต่แอบบี้ก็ไม่เห็นด้วย และบอกกับพ่อไปว่าจะกลับบ้านไปจัดการทุกอย่างเอง ในตอนนั้นเองที่อาคารนั้นสั่นสะเทือน และไฟก็เริ่มที่จะกระพริบ หลังจากเหตุการณ์สงบลง แอบบี้ก็เก็บข้าวของของเธอ และขอให้เซอร์เกย์ขับรถไปส่งเธอที่สนามบิน เธอนั่งเฮลิคอปเตอร์กลับบ้าน และพูดคุยกับนักบินที่บอกเธอว่า พวกเขากำลังจะบินใกล้ถึงพรมแดน เพื่อเตือนพวกคนรัสเซียว่าหุบเขาแห่งนี้เป็นของใครกันแน่ หลังจากบินไปได้ 2-3 ชั่วโมง แอบบี้ก็ต้องประหลาดใจที่เห็นนกบินอยู่ในระดับความสูงขนาดนี้ แต่เมื่อเฮลิคอปเตอร์เปลี่ยนเส้นทาง เธอก็รู้ได้ว่าสิ่งที่อยู่นอกหน้าต่างไม่ใช่พวกนกเลย มันคือเงาดำลึกลับที่ส่งเสียงดังคล้ายกับเสียงแตกของไฟฟ้า นักบินบอกว่ามันกำลังเข้าใกล้พวกเขา ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์นั้นจะเริ่มสั่นและเงาดำนั้นก็ล้อมรอบหน้าต่างก่อนที่จะบินจากไป ระบบต่างๆของเฮลิคอปเตอร์นั้นก็ต่างรวนไปหมด รวมถึงวิทยุด้วย ขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังลดความเร็วและระดับความสูงทำให้หายใจลำบาก เธอเลยตั้งสมาธิกับการหายใจและนึกถึงพี่สาว ก่อนที่จะหลับตาลง เพื่อไม่ให้เห็นภาพเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังจะตกและกระแทกกับภูเขา ในขณะที่หมดสติ แอบบี้ก็ฝันว่าเธอกำลังบอกกับพ่อ ไม่ให้ทำอะไรหุนหันพลันแล่น ในที่สุดตัวเธอก็ตื่นขึ้น แต่นั่นก็ตื่นมาพร้อมกับเลือดที่ไหลทั่วตัว ในซากเฮลิคอปเตอร์ เธอเห็นว่ามีบางส่วนของเครื่องนั้นกำลังจะลุกไหม้ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ นักบินคนนั้นก็เสียชีวิตไปแล้ว แอบบี้จึงตรวจดูอาการของนักบินอีกคน จากนั้นเธอก็ออกไปข้างนอก เพื่อตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็แน่นอนไม่มีใครได้ยินเลย เมื่อกลับเข้ามาในเฮลิคอปเตอร์ นักบินบอกว่าจะใช้วิทยุฉุกเฉินให้เธอ แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามกี่ครั้ง ก็ไม่มีใครรับสายเลย แอบบี้จึงดูแผนที่และคำนวณว่าถนนที่อยู่ใกล้ที่สุดนั้นห่างออกไปถึง 60,000 กิโลเมตร เธอจึงตัดสินใจทำลายกล่องหลายๆใบ และก่อกองไฟขึ้น โดยหวังว่าจะมีใครสักคนมาเห็นจากระยะไกล แล้วในเช้าวันรุ่งขึ้น แอบบี้พบว่านักบินคนที่สองนั้นก็เสียชีวิตด้วย เธอร้องไห้ด้วยความตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังติดอยู่ที่นี่ตามลำพัง ต่อมาขณะที่พยายามจะนอนในเฮลิคอปเตอร์ เธอก็ฝันถึงเบธและสุขภาพที่อ่อนแอของเธอ ซึ่งทำให้เธอตื่นขึ้นมาในทันที แอบบี้ออกไปข้างนอกเพื่อจะผิงไฟให้อุ่น แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมแพ้ และรวบรวมของใช้ที่มีประโยชน์ทั้งหมด เมื่อสวมเสื้อผ้าหลายชั้นจนร่างกายอบอุ่นพอแล้ว เธอก็ลองใช้เข็มทิศเพื่อลองเดินตามหาถนนทางใต้ ทันทีที่เธอเดินออกจากเฮลิคอปเตอร์ เธอก็ได้ยินเสียงซ่าจากวิทยุ แอบบี้รีบวิ่งกลับไปทันที แต่ก็ไม่พบว่ามีอะไรในเฮลิคอปเตอร์ที่ทำงานได้ แต่น่าเสียดายที่แบตเตอรี่หมด เมื่อเธอพยายามจะใช้มัน เธอจึงหยิบเอาคู่มือเฮลิคอปเตอร์ออกมาดู เพื่อหาที่อยู่ของสายเคเบิลและสายชาร์จทั้งหมด หลังจากเสียบวิทยุชาร์จไว้ เธอก็เอาแต่จ้องมองเจ้าก้อนหินลึกลับของเธอ ในที่สุดวิทยุก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และแอบบี้ก็ติดต่อกับนักบินชาวอเมริกันชื่อจอห์น ซึ่งเครื่องบินของเขานั้นตกอยู่ในบริเวณนี้เช่นกัน ขาของเขาติดอยู่และไม่สามารถขยับได้ นอกจากนี้เสาอากาศของเขาก็ยังพังด้วย แอบบี้รู้ว่าเธอสามารถซ่อมเสาอากาศเพื่อขอความช่วยเหลือได้ และถามว่าเขาอยู่ที่ไหน จอห์นจึงอธิบายว่า เขามองเห็นทะเลสาบ เมื่อเจอทะเลสาบในแผนที่แล้ว แอบบี้ก็เริ่มเดินทางเพื่อที่จะตามหาเขา จอห์นร้องขอว่า อย่าให้เธอมาเลย เพราะที่นี่ก็เป็นพื้นที่อันตรายที่ถูกยึดครองอยู่ แต่เธอก็ไม่สนใจนะครับ ระหว่างทางจอห์นคุยกับเธอและถามเรื่องงานของเธอด้วย แอบบี้หยุดพักหลังจากการปีนขึ้นไปกลางเนินเขา และบอกว่าเงินที่หาได้ทั้งหมดนั้นก็เพื่อพี่สาวของเธอนั่นเอง เธอจึงต้องหยุดพักและรวบรวมสติของตนเองให้ได้เสียก่อน หลังจากจอห์นพูดถึงโอกาสหนึ่งในล้าน แอบบี้ก็มีความหวังมากพอที่จะเดินทางต่อ ขณะที่เธอยังคงปีนขึ้นไปนั้น เธอคิดถึงตอนที่เบธเคยพยายามจะบอกเธอว่า ไม่มีอะไรที่ต้องต่อสู้แล้ว เธอควรจะก้าวต่อไป แอบบี้บอกจอห์นว่าไม่มีใครสู้เพื่อเบธเลย ในที่สุดแอบบี้ก็ได้เจอจุดที่สูงมาก จนปีนต่อไปไม่ได้แล้ว ซึ่งหมายความว่าเธอต้องเดินทางอ้อมทั้งหมด ขณะที่เธอเปลี่ยนทิศทาง เธอไม่ได้สังเกตเห็นเจ้าก้อนหินสีดำที่อยู่ใกล้ๆ แอบบี้สามารถปีนข้ามเนินเขาและเข้าสู่ป่า ที่เธอจะพักผ่อนได้ในคืนนี้สำเร็จ จอห์นบอกว่าเขาไม่ได้เจ็บปวดอีกแล้ว เพราะเขารู้สึกที่ร่างกายช่วงล่างไม่ได้เลย แอบบี้ก่อกองไฟและสร้างที่พักจากกิ่งไม้เพื่อใช้หลับนอน แต่ก็น่าเศร้าที่ฝนนั้นก็เริ่มตก ซึ่งทำให้ไฟของเธอนั้นดับลง อย่างไรก็ตาม แอบบี้รู้สึกว่ามีบางอย่างที่อุ่นๆกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในกระเป๋าของเธอ จากนั้นเธอก็นึกถึงเจ้าก้อนหินดำนั่น เธอจึงหยิบมันออกมาและแตะมันด้วยมือเปล่า ด้วยสังเกตว่าพื้นผิวของมันกำลังมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ และภาพก็ตัดมาในเช้าวันนั้น แอบบี้เดินทางต่อ และมาถึงหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ลมหนาวทำให้เธอรู้สึกหนาวเหน็บ และเธอก็เอาแต่เดินสะดุดไปเรื่อย เมื่อแอบบี้เจอแม่น้ำ เธอก็หยุดพักและเติมน้ำใส่ขวด 2-3 ชั่วโมงต่อมา แอบบี้พบว่าตัวเองนั้นถูกล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาอีกแห่ง แผนที่ไม่ได้แสดงเส้นทางที่ดีกว่านี้เลย ดังนั้นเธอจึงต้องเริ่มปีนขึ้น เธอเดินเท่าที่จะเดินได้ และก็พยายามปีนขึ้นก่อนที่จะร่วงลงมาในทันที จอห์นบอกให้เธอนั้นกลับไป เพราะเธอไม่สามารถช่วยทุกคนได้ ทำให้แอบบี้นั้นถึงกับพูดระบายออกมา เธอเบื่อที่ทุกคนเอาแต่บอกให้เธอนั้นหยุดพยายาม สิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้ก็คือคำยืนยันและกำลังใจ จอห์นพูดอย่างลังเลว่ามันเป็นการตัดสินใจของเธอ และขอให้เธอโชคดี จากนั้นแอบบี้ก็ถอดถุงมือและเริ่มปีนอีกครั้ง ตอนนี้เธอสามารถยึดเกาะได้ดีขึ้น และปีนขึ้นไปได้จริงๆ เธอเดินทางต่อไปได้พักใหญ่ จนกระทั่งพบกับพื้นที่ที่ไม่มีจุดให้เท้าของเธอนั้นเกาะได้เลย เมื่อเธอแจ้งเรื่องนี้ให้จอห์นทราบ เขาบอกว่าน่าเสียดายเพราะเธอนั้นเป็นหนึ่งในคนที่เขาก็ชอบมากด้วย และเขาก็วางสายไป หลังจากนั้นแอบบี้ก็หยิบเครื่องมือออกมาและสอดเข้าไปในเจ้าก้อนหิน และมันก็หล่นลงมาเมื่อเธอก้าวเหยียบมัน เธอใช้เวลาสักครู่เพื่อถอนหายใจเข้าลึกและคิดทบทวน และนั่นก็ทำให้เธอนึกถึงเจ้าก้อนหินสีดำลึกลับนั่น จิตใจของเธอนึกถึงตอนที่คุณหมอได้บอกว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ อย่างไรก็ตามปาฏิหาริย์กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะการขยับมือของเธอเพียงพอที่จะทำให้เจ้าก้อนหินเปลี่ยนรูปร่างได้ หลังจากผูกเชือกเข้ากับเจ้าก้อนหิน แอบบี้ก็ยึดมันไว้กับผนังภูเขา และใช้มันเป็นที่ยึด เพื่อให้เธอสามารถก้าวเหยียบไปได้อย่างปลอดภัย และในที่สุดก็ปีนขึ้นไปยังจุดสูงสุดได้สำเร็จ เชือกดึงหินในขณะที่เธอนั้นลุกขึ้น และนำมันกลับมา ในขณะนั้นเธอเห็นเงาลึกลับ บินผ่านท้องฟ้า พร้อมกับเสียงแตกปริบปราบ แอบบี้หยิบกล้องส่องทางไกลออกมา และสังเกตเห็นแสงไฟบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งนั่นน่าจะเป็นฐานทัพของทหาร เธอรวบรวมกิ่งไม้และหญ้าเพื่อก่อไฟกองใหญ่ ด้วยหวังว่ามันอาจจะดึงดูดความสนใจของใครบางคน เธอยังใช้หินเรียงรายเป็นลูกศรเพื่อบอกทิศทางที่เธอกำลังจะไป เมื่อเธอออกเดินทางไปแล้ว 2-3 ชั่วโมงต่อมา จอห์นก็ติดต่อเธอทางวิทยุกลับมาอีกครั้ง และบอกว่าเธอต้องหยุดสร้างความสนใจให้กับตัวเอง เขาเตือนเธอว่าคนรัสเซียควบคุมพื้นที่นี้อยู่ ดังนั้นหากพวกเขาเห็นสัญญาณของเธอแล้วก็ พวกเขาจะต้องทำการเก็บเธอในป่าแน่ๆ เมื่อได้รู้สิ่งนี้ มันก็ทำให้เธอประหม่าใจอย่างมาก เธอไถลลงบนเนินที่เต็มไปด้วยก้อนหินจนขาได้รับบาดเจ็บ เธอรู้สึกเหนื่อยล้ากับการที่จอห์นนั้นเอาแต่ด่าเธอ แอบบี้จึงปิดวิทยุและดูแผลของตนเอง ในขณะนั้นเธอได้ยินเสียงวิทยุดังขึ้น และสังเกตเห็นทหารคนหนึ่งที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในบริเวณนั้น เธอจึงรีบวิ่งและเข้าไปหลบในทันที ระหว่างที่ขานั้นยังเจ็บอยู่ และหิมะก็ตกลงเยอะทำให้การเดินเป็นเรื่องยากมาก และเธอต้องใช้ไม้เท้าช่วย หลังจากข้ามป่าไป เธอก็พบกับอาคารเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างและตัดสินใจเข้าไปข้างในเพื่อทำการพักผ่อน มีข้าวของถูกทำลายมากมาย แม้แต่รูปภาพครอบครัวที่ถูกสังหารระหว่างการบุกของเหล่ารัสเซีย หลังจากตรวจสอบทุกห้องทุกลิ้นชัก เธอก็พบของบางอย่างสำหรับการก่อไฟ และแม้แต่ขนมปังที่ขึ้นรา ที่ทำให้เธอเนี่ยถึงกับอ้วกและคลื่นไส้ และแน่นอนก็เจอชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย เธอจึงพันแผลที่มือ และฉีดยาที่หมดอายุเข้าไปในท้อง ก่อนที่จะหลับไป ในค่ำคืนนั้นแอบบี้ฝันถึงวันที่เธอนั้นเคยมีความสุขกับเบธพี่สาว แต่ก็ฝันถึงเธอที่โรงพยาบาลด้วย ตัวของพี่สาวเบธก็เบื่อคลินิก และอยากจะกลับบ้านเพื่อใช้ช่วงเวลาสุดท้ายกับครอบครัว แต่แอบบี้บังคับให้เธออยู่ ก่อนที่แอบบี้จะจากไปทำงาน เบธชี้ให้เห็นว่าแอบบี้ไม่ได้ทำเพื่อเธอเลย แต่แอบบี้กำลังทำเพื่อตัวเองอยู่ และภาพก็ตัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้น แอบบี้ตื่นขึ้นมาไม่ได้ยินเสียงวิทยุ เธอชะโงกหน้าออกไปด้านนอก และสังเกตเห็นทหารที่กำลังใกล้เข้ามา มันทำให้เธอนั้นตกใจมาก เธอรีบขวางประตูและซ่อนตัวอยู่ใต้หน้าต่าง พร้อมกับปิดปากไว้แน่น ส่วนทหารคนนี้ก็เหลือบมองอย่างรวดเร็ว แต่โชคดีที่เขาไม่เห็นเธอและเดินจากไป ในขณะที่เขากำลังตรวจสอบบนหน้าต่างบานอื่น แอบบี้ก็ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋า และก็ทำการหยิบปืนออกมา แต่ในจังหวะนั้นเองแมกกาซีนก็ดันหลุดออกมาจากปืนซะงั้น เสียงนั้นดึงดูดความสนใจของทหารคนนี้เป็นอย่างมาก เขาพยายามเปิดประตูออกมา แต่ก็ไม่สำเร็จ ในขณะที่เขามองหาทางเข้าอื่น แอบบี้ก็เตรียมปืนไว้พร้อม ไม่นานทหารก็เจอเธอ แอบบี้ก็ตกใจอีกครั้งแล้วก็เปิดฉากยิงโดยไม่ได้ตั้งใจ กระสุนปืนโดนเขาและก็โดนที่ขาเขาอย่างจังทำให้เขานั้นล้มลงจากนั้นแอบบี้ก็หยิบอาวุธออกและก็ค้นกระเป๋าเป้ของเขาในขณะที่เขานั้นยังพูดชื่ออีวานซ้ำๆเธอวางปืนลงเพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้ต้องการทำร้ายเขาและเปิดกระเป๋าเพื่อหาไฟฉายและบุหรี่ และก็พบกับเจ้าก้อนหินสีดำเหมือนกับของเธอ ในขณะนั้นเองเสียงของจอห์นก็ดังออกมาจากวิทยุของทหารว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ผมชื่นชอบมากและทหารก็ยืนยันว่านั่นคืออีวาน แอบบี้ตกใจมากและรู้ว่าทั้งสองคนนั้นถูกหลอกและเสียงนั้นก็ถามว่าคุณไม่อยากเจอเบธอีกแล้วงั้นเหรอก่อนที่การสื่อสารจะสิ้นสุดลงหลังจากนั้นแอบบี้ก็ขอโทษทหารคนนี้และทำผ้าพันแผลให้กับเขาก่อนที่จะพาไปนอนที่โซฟาเธอพูดกับเขาว่าเธอจะไปตามหาเสียงในวิทยุทั้งคู่เดินทางไปด้วยกันและก็สะดุดล้มไปมาขณะที่เดินในป่า เมื่อพวกเขาหยุดพักแอบบี้ก็หยิบเจ้าก้อนหินออกมาและได้ยินเสียงแปลกๆบนท้องฟ้ามันทำให้เธอรู้ว่าเจ้าหินก้อนนี้นั้นดึงดูดเงาสีดำซึ่งมันเป็นสาเหตุทำให้เฮลิคอปเตอร์ตกและมันน่าจะมีคุณสมบัติบางอย่างในการรบกวนคลื่นวิทยุด้วยความโมโหแอบบี้ก็เลยขว้างเจ้าก้อนหินลูกนี้ไป และก็กรีดร้องด้วยความหงุดหงิด จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มข้ามหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะด้วยกันขณะที่เท้าของพวกเขาเหยียบลงหิมะในทุกย่างก้าวพวกเขาก็รู้ได้ว่าในตอนนี้กำลังเดินอยู่บนธารน้ำแข็ง และด้านล่างนั้นก็คือทะเลสาบแอบบี้เดินห่างจากทหารเพื่อไม่ให้น้ำหนักนั้นมากเกินไปในจุดเดียวกันทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆและเมื่อเธอหันหลังกลับไปก็พบว่าชายคนนั้นได้หายตัวไปแล้วแอบบี้มองหาเขารอบๆแต่แล้วน้ำแข็งใต้เท้าของเธอก็เริ่มที่จะแตกเช่นกันว่าแล้วเธอก็ตกลงไปในรูนั่นโชคดีที่เธอสามารถยึดเกาะผิวน้ำไว้ได้ทันก่อนและหลังจากพยายามอย่างหนักเธอก็ปีนขึ้นมาได้แต่สายลมมันก็พัดแรงมาก ในไม่ช้าแอบบี้ก็มองไม่เห็นอะไรเลยเธอตะโกนขอความช่วยเหลือและไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว ในที่สุดเธอก็เจอกับขอบป่าและบุหรี่ของทหารคนนั้นที่ทิ้งไว้และในตอนนี้ก็เหนื่อยเกินกว่าจะทำอะไรได้แล้วแอบบี้จึงถอดเสื้อออก และเข้าไปนอนในถุงนอนด้วยหวังว่าจะทำให้ร่างกายนั้นอุ่นขึ้นในขณะนั้นเสียงของจอห์นก็ปรากฏในวิทยุอีกครั้งโดยบอกว่าสิ่งเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นกับเขาเมื่อนานมาแล้ว แอบบี้ที่โกรธจัดก็ขว้างวิทยุทิ้งไปแต่เธอยังคงได้ยินเสียงของจอห์นที่เล่าเรื่องต่อหลังจากเครื่องบินของเขาตกจอห์นต้องทนเห็นลูกเรือของเขานั้นตายไปทีละคนหัวใจของเขานั้นเต้นช้าลงและเขาคิดว่าเขาคงจะจบชีวิตลงเช่นกันแต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายเขาก็ได้พบกับความรอดแอบบี้หลับไปและฝันถึงวันที่เธอนั้นมีความสุขกับเบธอีกครั้งเธอตื่นขึ้นมาไม่ได้ยินเสียงของเฮลิคอปเตอร์เธอจึงวิ่งผ่านเข้าไปในป่าขณะพยายามเรียกร้องความสนใจจากพวกเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถมองเห็นเธอได้หรือได้ยินเธอเลยเฮลิคอปเตอร์จึงบินจากไป ความหนาวเริ่มส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่อง และมันก็ทำให้เธอนั้นทรุดลงกับพื้น ขณะที่ได้ยินเสียงของเบธบอกให้เธอนั้นกลับบ้าน ตัวของเธอนั้นในตอนนี้ก็หมดสติลงไป และในตอนนี้ก็กลิ้งลงไปในหลุมซึ่งกลายเป็นถ้ำร่างของแอบบี้นั้นตกลงไปในสระน้ำเล็กๆ ว่าแล้วที่รอบตัวของเธอก็เต็มไปด้วยเจ้าก้อนหินสีดำลึกลับนั่น พื้นสระมีสสารสีดำล่องลอยขึ้นมา เหมือนว่าพยายามจะเข้าไปในร่างกายของแอบบี้ ดูเหมือนว่าก้อนหินนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่ใช้เสียงของคนได้จริงๆ เพื่อทำการล่อลวงแอบบี้และทหารคนนั้นเช่นเดียวกัน และมันก็ทำกับจอห์นเมื่อ 65 ปีที่แล้ว เมื่อแอบบี้ตื่นขึ้นมา เธอกำลังนั่งอยู่บนพื้นดินที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ขณะที่เจ้าก้อนหินพวกนี้ลอยอยู่รอบตัวเธอ สิ่งมีชีวิตนั้นก็ใช้เสียงของจอห์นเพื่อแสดงความยินดีกับเธอที่ทำได้สำเร็จ และบอกว่ามันกลัวว่าเธอจะจบลงเหมือนกับคนอื่นๆ แอบบี้กล่าวหามันว่าจงใจทำให้เธอนั้นตกเครื่องบิน และต้องการรู้ว่าทำไมมันถึงทำการล่อลวงเธอมาที่นี่ แต่สิ่งมีชีวิตนั่นกลับบอกว่าการตัดสินใจทั้งหมดที่นำเธอมาที่นี่นั้นคือการตัดสินใจของเธอเอง ในขณะที่ก้อนหินที่ลอยอยู่ก่อตัวกันเป็นครึ่งร่างมนุษย์ เสียงนั้นก็อธิบายว่า จอห์นยอมที่จะกลายเป็นร่างอาศัยของสิ่งมีชีวิตนี้เพื่อเอาชีวิตรอด และแอบบี้กำลังได้รับสิทธิพิเศษเช่นเดียวกันนั้น แอบบี้พยายามเดินหนีจากเจ้าก้อนหินที่ลอยอยู่ ปฏิเสธข้อเสนอและบอกว่าเธอแค่อยากจะกลับบ้าน เสียงนั้นตอบกลับว่า เธอถึงบ้านแล้ว ว่าแล้วบ้านของเบธก็ปรากฏอยู่ที่ด้านหลังของเธอในทันที พลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นผลักเธอเข้าไปด้านใน และเธอก็พบว่ามีกองก้อนหินสีดำอยู่ทุกหนทุกแห่งในบ้าน สิ่งมีชีวิตนั่นบอกเธอว่า เธอกลัวความตายและสิ้นหวังที่จะเอาชนะมัน ซึ่งที่นี่ตัวเธอสามารถทำได้ทุกอย่างและเป็นอิสระ แอบบี้เดินจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง เพื่อพยายามหนีจากเสียงนั่น และต้องตกใจเมื่อพบกับเบธอยู่ด้านนอก เธอจึงรีบออกไปด้านนอกในทันที และเบธก็จับมือของเธอไว้ ทันใดนั้นเองเบ็ตตี้ก็ตื่นขึ้นมา ในบ้านของพี่สาวและต้องประหลาดใจที่พบว่าเบธในตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ขณะที่เสียงแตกร้าวลอยอยู่ในพื้นหลัง แอบบี้ก็กอดเบธและร้องไห้ อย่างไรก็ตามเธอมีภาพนิมิตของโรงพยาบาล และตระหนักได้ว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้น เธอทำใจยอมรับความจริง และเธอต้องปล่อยพี่สาวไป ดังนั้นแอบบี้จึงขอโทษเบธที่ทำการผลักดันให้เธอนั้นถึงขีดจำกัด ว่าแล้วก็กล่าวคำอำลาครั้งสุดท้าย เมื่อแอบบี้กำลังจะออกจากบ้าน วิทยุที่มีเสียงของสิ่งมีชีวิตนั่นก็พยายามโน้มน้าวให้เธอนั้นอยู่ต่อ เพราะนี่คือทุกสิ่งที่เธอนั้นต้องการ แต่แอบบี้กลับปฏิเสธด้วยอธิบายว่า เธอได้เรียนรู้บทเรียนแล้วว่า หากไม่มีความตาย มันก็ไร้ซึ่งชีวิต เบธก็อ้อนวอนไม่ให้เธอนั้นจากไป อย่างไรก็ตาม แอบบี้ก็เปิดประตูและเดินออกไปสู่พายุหิมะ ในขณะนั้นแอบบี้ก็ตื่นขึ้นมาในถุงนอน และเฮลิคอปเตอร์ก็กลับมาช่วยเธอ เป็นเวลา2 วันต่อมา แอบบี้พักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาล เมื่อในที่สุดเธอก็ตื่นขึ้นมา เธออยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเซอร์เกย์และคุณยายของเขา เขาคิดว่าเธอควรจะพักผ่อน แต่เธอนั้นอยากกลับบ้าน เขาจึงขับรถไปส่งเธอที่สนามบิน หลังจากนั้นไม่นานแอบบี้กับคุณพ่อของเธอ ก็ไปเยี่ยมเบธที่บ้าน ซึ่งเธอนั้นมีพยาบาลดูแลอยู่ เบธในตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่มากนัก แอบบี้กับพ่อจึงออกไปด้านนอก เพื่อทำการเงียบสงบและไว้อาลัย โดยที่ไม่ให้เบธนั้นต้องเสียใจ และในตอนเย็นนั้น พยาบาลก็ประกาศว่าถึงเวลาแล้ว แอบบี้และพ่อของเธอก็นั่งอยู่บนเตียงเดียวกับเบธและปลอบโยนเธอ ขณะที่เธอนั้นกำลังจะจากไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Occupant 2025 คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านของพวกเราด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ